สะสมกีตาร์เยอะมากนะ
ครับชอบ
นาฬิกาเขาก็เยอะมากนะ แล้วไม่ใช่ของเพื่อนด้วยนะของเขาด้วย
<laughs> ครับ <laughs> อย่าไปบอกครับ
ผมอะอยากเป็นเพื่อนเขาแล้วตอนนี้มีให้เพื่อนยืมสักเดือนไหมครับเพื่อน
ครับ
ปีหน้าพูดถึงเรื่องงานมาก The iCon Group มีแผนจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาอีกกี่ตัว คือจริงๆเรา
อันนี้ความลับบริษัทหมดเลยนะ
รู้ในใจอยู่แล้วผมแค่อยากรู้เอาว่า
ความลับบริษัทหมดเลยนะ
มีสักกี่ตัวแต่มีแน่ๆ
มี อีกหลายตัวนะพี่ว่าปีหน้าเนี่ยอย่างหนึ่งที่วางแผนไว้เลยนะคือ จะบุกไอ้พวกสื่อเอาโฮมเนี่ย เอาให้มันไปทุก จังหวัดนะทุกภาค โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยต้องเอาถึงขั้นที่เรียกว่า ต้องหลอนเลยนะ
คือไปไหนก็เห็นหน้าพรีเซนเตอร์ไปไหนก็เห็นสินค้าของเราทั่วทุกที่นั่นแปลว่าปีหน้าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นเราคุยกันมาแบบเหมือนไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเงี้ย
ต้องหลอน ต้องเอาให้หลอน ครับ
คุณได้ get message อะไรบางอย่างแล้วแปลว่าปีหน้าเราเอาจริง เพราะเราได้ประกาศเอาไว้แล้วว่า
เก่งมาก
10,000 ล้านบาทภายใน5 ปีแล้วผมว่าถ้าคนคนนี้เขาประกาศแล้วอะเขาไม่เคยทำอะไรที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้
ครับ ครับ
พี่มีอะไรจะพูดถึงตัวแทนทุกๆคนไหมฮะเชิญนะ
ครับ ก็อยากให้ มั่นใจอ่ะมั่นใจในสิ่งดีๆที่เราได้ทำร่วมกันไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นแบบเดซินี่เนาะมันก็เหมือนแบบเป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้เราปูมาดีไม่ใช่เหรอเรากำลังปูดีๆไงมันต้องขึ้นอย่างนี้
<laughs> ล้อเล่นนะ มันก็ โอเคโอเค
เมื่อกี้มัน
มันก็เหมือนเป็น เดี๋ยวกลัวไม่เห็นโลโก้อีกแล้ว มันก็เหมือนเป็น
ถือให้รู้งานหน่อย ไม่เห็นต้องให้สอน
ขนาดนั้นกันเลยทีเดียว
อย่างนี้
ผมเชื่อว่าทำบุญกันมาแหละนะครับก็เลยมาเจอกันไอ้แมงวันที่มึงวะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน คุยกับกล้องมีใครกล้าดุพี่นอกจากผมไหมเนี่ยแม่มาช่วยผมหน่อย
กี่เทคแล้ววะเนี่ย กี่เทคแล้ววะเนี่ย
ผมฟ้องแม่แล้วนะ
ฝากถึงตัวแทนทุกคนนะครับ นะฮะผมก็ตั้งใจนะครับสร้างผืนดิน
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
นะฮะผมได้เตรียมพื้นดินนะฮะที่อุดมสมบูรณ์ไว้ให้พวกเราทุกคนแล้วนะครับก็อยากให้พวกเราทุกคน ตั้งใจเพราะว่าปีนี้นะจะเป็นปีทองของพวกเราทุกๆคนจริงๆนะครับจริงๆมันก็เติบโตมาทุกปีนะ
ครับ
แต่ปีนี้อาจจะเป็นปีที่แบบ growth rate หรืออัตราการเติบโตเนี่ยสูงที่สุดนะเมื่อเทียบกับทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันจะต้องมีตัวแทนจำหน่ายนะครับที่ประสบความสำเร็จที่ร่ำรวยที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเยอะขึ้นมากๆเป็นประวัติการแน่นอนสำหรับปีนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นปีที่ดีของพวกเราทุกๆคนครับ
มากขึ้น พัดเลิกกลับบ้านกูไปแล้ว ปิดคลิปเองปิดคลิปเองั
กล บมากินก่อนไหม
ปิดคลิปไปเลยแล้ว
ไม่กินหมดเอ้ยมันไปจริงๆนะเนี่ยโอเค ครับก็
ปิดคลิป
อะไรของมึงเนี่ยโอเคนะสรุปก็คือเดี๋ยวเราจะไปกินกันแบบจริงจังแล้วนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับแล้วพบกันกับไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้ซึ่งเราน่าจะได้อะไรบางอย่างไปบ้างไม่มากก็น้อยแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
กูกลับบ้านแล้ว
มากินหน่อยแล้วมา ปิดละมา
คิดตังค์ให้เขาด้วยกลับบ้าน
ทีนี้แบบกินได้เต็มที่แล้วน่าเกลียดได้ไม่ต้องรอละ